สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง สาม ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด สาม ตัว สอง ตัวบนและ สอง ตัวล่าง ให้กับสมาชิกท่านผู้ชมดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ สาม ตัว สอง ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวออก ศูนย์แปดหนึ่งสี่ เลขท้าย สาม ตัวบน แปดหนึ่งสี่ สอง ตัวบน หนึ่งสี่ เลขท้าย สอง ตัวล่าง เจ็ดเจ็ด ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวออก เก้าสี่สี่เจ็ด เลขท้าย สาม ตัวบน สี่สี่เจ็ด สอง ตัวบน สี่เจ็ด เลขท้าย สอง ตัวล่าง หกสี่ และผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี นะครับทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้าย สี่ ตัว ออก เก้าสามสามหก เลขท้าย สาม ตัวบน สามสามหก สอง ตัวบน สามหก เลขท้าย สอง ตัวล่าง ห้าศูนย์ นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอย ทั้ง สาม ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไปในงวดประจำวันที่ สี่ ครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ผมได้สรุปชุดเด่นนะครับ สลากหวยฮานอยนะครับ ฮานอย พิเศษ ฮานอยปกติครับ ในชุดนะครับ ในชุด สาม ตัวนะครับ ในชุด สาม ตัวก็ ในตำแหน่งหลักร้อยนี่มาครับมาครับซึ่งออกสี่สี่เจ็ดครับ สี่สี่เจ็ดใกล้เคียงที่สุดคือสี่สี่หกครับสี่สี่หกใกล้เคียงที่สุดครับนี่คือ เลขชุดสามตัวส่วนในชุดสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่างครับ ในชุดสองตัวล่างก็ถือว่าในงวดนี้ครับชุดสองตัวล่างก็สลับข้างกันนะครับชุดเด่นสองตัวล่างก็มาเข้าที่สี่เจ็ดนะครับเลขท้ายสองตัวบนครับสี่สี่เจ็ดครับ ส่วนในชุดที่เด่นที่สุดนะครับชุดที่เด่นที่สุดที่ แนะนำสมาชิกนะครับในชุดสองตัวบนสองตัวล่างครับในชุดนี้ครับในแปดชุดนี้เป็นชุดที่เดินดีมาตลอดนะครับในทุกๆงวดครับสมาชิกที่ติดตามการประจำก็คงจะจับแนวทาง ชุดเด่นที่ผมได้สรุปให้สมาชิกได้ดูนะครับใน แปดชุดครับหวยฮานอย นะครับในตำแหน่งหวยฮานอยพิเศษครับ หวยฮานอยพิเศษซึ่งเลขท้ายสามตัวและสองตัวบนนะครับสามตัวและสองตัวบนสองตัวบนออก นะครับแปดหนึ่งหนึ่งสี่ครับมาเป็นที่ตัวกลับสี่หนึ่งครับ สี่หนึ่งนะครับสองตัวล่างออกเจ็ดเจ็ดครับและหวยฮานอยปกติครับ เลขท้าย สอง สามตัวบนออกสี่สี่เจ็ดครับสี่สี่เจ็ดก็มาที่สี่เจ็ดครับ สี่เจ็ดนะครับนี่คือได้ก็เลขท้ายสองตัวล่างออกหกสี่ครับหกสี่ก็มาเป็นตัวกลับสี่หกนะครับ ในชุด นะครับนี่คือเลขหวยฮานอย วี ไอ พี ครับซึ่งออกสามสามหกไหนไม่มีครับได้ห้าศูนย์ครับนี่คือชุดเด่นมาที่สามชุดครับตรงตรงชุดหนึ่งครับนะคือสี่เจ็ดครับ ส่วนการสรุปชุดเน้นนะครับชุดเน้น และชุดรองครับชุดเน้นเน้นสามตัวบนเก้าเก้าหก เก้าสี่หนึ่งครับนะมาที่ชุดเน้นนะครับ ที่สี่อ่าสี่หนึ่งนี่มาเป็นเลขท้ายสองตัวบนครับซึ่งออกแปดหนึ่งสี่ครับเป็นตัวกลับครับ และสี่เจ็ดนะครับเป็นชุดเน้นนะครับเลขท้ายสองล่างวิ่งขึ้นบนครับชุดเหล่านี้ครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับทั้งบนทั้งล่างนะครับซึ่งสี่เจ็ด เลขท้ายสองเดินออกสี่สี่เจ็ดนะครับหวยฮานอยปกติมาที่สองชุดครับในชุดเน้นครับส่วนเลขวิ่งครับ เลขนิ่งก็มาที่เจ็ดเลขล่างตัวเดียวครับนี่คือข้อมูลในงวดประจำวันที่ สี่นะครับสมาชิกท่านใดที่มีโชคนะครับที่มีโชคถูกรางวัลเลขท้าย สองตัวนะครับสลากหวยฮานอยพิเศษ และหวยฮานอยปกติทั้งสองชุดครับหวยฮานอยปกติ สลับข้างสองชุดเลยครับซึ่งออกสี่เจ็ด และก็ออก หกสี่ครับหกสี่สี่เจ็ดครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับ ชุดเน้นและชุดรองท่านใดที่มีโชคถูกเลขท้ายสองตัวบนสองตัวล่าง หวยฮานอยพิเศษและหวยฮานอยปกติแสดงความดีใจด้วยครับสมาชิกท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับ ในงวดประจำวันที่ห้าผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณให้กับสมาชิก ได้ติดตามรับชมเพื่อเป็นแนวทางกันอีกเช่นเคยนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันเลยครับจากการนำเลขท้าย สามตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออกสี่ สี่ เจ็ดครับมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับผมแนะนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีหนึ่งมีสองมีหกมีเจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลักสิบครับ ผมนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่งมีสี่มีหกมีเก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าเป็นเลขเด่นหลักสิบครับและหลักหน่วยครับ ผมนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีหนึ่งมีสี่มีหกมีเก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับนี่คือเลขสูตรนะครับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ห้าธันวาคมนะครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สี่ หก เก้า จับคู่หลักหน่วยสี่ตัวหนึ่ง สี่ หก เก้าจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว จะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้สี่ หนึ่ง สี่ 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 หก สี่ เก้า หกวางหลักสิบครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้ ชุดเด่นสองตัวนะครับหกวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้ ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหก หนึ่ง หก สี่ หก หนึ่ง หก สี่ หก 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 เก้าครับเก้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เก้าครับทั้งหมด เลขเด่นชุดสองตัวรวมแล้วสิบหกชุดครับเป็นชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับ นี่คือชุดสองตัวบนครับส่วนในชุดสรุปดึงเด่นครับ ชุดสรุปดึงเด่นจากสิบหกชุดครับผมจะดึงเด่นเพื่อตัดให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางน้อยชุดนะครับหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สี่ หก เก้าเน้นไปที่เลขหนึ่งครับเน้นเลขหนึ่ง เน้นเลขหกครับดึงหนึ่งกับหกวางหลักสิบครับหลักหน่วย สี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ เก้าเน้นที่เลขสี่ครับ เน้นที่เลขเก้าครับดึงสี่กับเก้าวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวหนึ่งกับหกจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวสี่กับเก้าจะได้ชุดสองตัว ชุดเด่นสองตัวบนดังนี้ครับในชุดเด่นสองตัวสรุปไว้จับคู่ไว้ก็จะมีหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่และ หก เก้าครับนี่คือสี่ชุดเด่นเลขท้ายสองตัวนะครับเลขท้ายสองตัวบนนะครับมาลุ้นครับจะเดินหรือไม่ครับส่วนในชุดสามตัวบนครับ ดูตำแหน่งหลักร้อยครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดเน้นที่เลขสองครับ เน้นที่เลขสองเน้นที่เลขเจ็ดครับดึงเลขสองกับเลขเจ็ดวางหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ หก เก้าจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุดสามตัวบนหวยฮานอยสรุปจับคู่ไว้ครับสองวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งเก้า สองหกสี่ สองหกเก้า เจ็ดวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหกสี่ เจ็ดหกเก้าครับทั้งหมด แปดชุดครับเป็นเลขชุดสามตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับในชุดสามตัวบน แปดชุดนี้ชุดเด่นครับผมเน้นนะครับผมเน้นไปที่สองหกเก้าครับ เน้นไปที่สองหกเก้าครับนี่คือชุดเด่นครับส่วนชุดรองครับไปที่สี่หนึ่งที่เจ็ดหนึ่งสี่ครับรองเจ็ดหนึ่งสี่ครับนี่คือชุดเด่นและชุดรองชุดสามตัวบนครับส่วนในชุดสองตัวบนครับสี่ชุดชุดเด่นครับที่สรุปไว้สี่ชุดเด่นเน้นไปที่หกเก้าครับชุดรองไปที่หนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่ครับนี่คือ ชุดเด่นชุดอ่าชุดเน้นและชุดรองชุดสามตัวบนและสองตัวบนหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP นะครับ แนวทางสูตรที่ได้คำนวณนี้เน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาดูชุดเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยปกติ งวดล่าสุดนะครับออกหกสี่ครับหกสี่เป็นเลขท้ายสองตัวล่างครับผมนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบนะครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีสองมีสามมีมีสองมีห้ามีเจ็ดมีศูนย์ครับสองห้าเจ็ดศูนย์หลักสิบครับ หลักหน่วยครับจากการนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีสามมีสี่มีแปดมีเก้าครับสาม สี่ แปด เก้าเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับหลักสิบสี่ตัวครับสองห้าเจ็ดศูนย์เน้นไปที่เลขห้าครับเน้นไปที่เลขห้าเน้นไปที่เลขศูนย์ครับ เน้นห้ากับศูนย์วางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าเน้นเลขสามครับเน้นเลขแปดครับผมจะดึงเลขสามเลขแปดวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวครับห้ากับศูนย์จับคู่กันหลักหน่วยสองตัวครับสามกับแปดครับจะได้ชุดสองตัวล่างหวยฮานอยเลยครับในชุดสองตัวล่างสรุปจับคู่ไว้ก็มีห้าสาม ห้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปดครับห้าสาม ห้าแปด ศูนย์สามและศูนย์แปดครับนี่คือเลขท้ายสองตัวล่างครับในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นที่ห้าแปดนะครับชุดรองมาที่ศูนย์แปดครับเด่นห้าแปดรองศูนย์แปดครับนี่คือข้อมูล เลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยนะครับ มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับแนวทางสูตรที่ได้คำนวณนี้เน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาสรุปหวยฮานอยนะครับทั้งสามฮานอยพิเศษปกติและ VIP ครับ จากเลขสูตรที่ได้คำนวณชุดเลขเด่นครับในเลขเด่นสองตัวบนสองตัวล่างครับสรุป ไว้มีดังนี้ครับในชุดสองตัวบนนะครับสองตัวบนสองตัวล่างก็มีหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หกสี่ หกเก้า ห้าสาม ห้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปด แปดชุดครับเป็นแปดชุดที่เดินดีตลอดครับต้องมาลุ้นกันครับในงวดวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับแปดชุดนี้จะเดินหรือไม่ครับงวดวันที่สี่มาเข้ามาสามชุดครับ เข้าสี่ หนึ่งเข้า เข้าหนึ่ง สี่ หก สี่และเจ็ด สี่ เจ็ดครับเข้าสามชุดตรงๆครับใน ในสองชุดนะครับชุดสองตัวมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างทั้งสามฮานอยครับส่วนชุดเน้นครับสามตัวบนครับเน้นไปที่สอง หก เก้าครับ เน้นสอง หก เก้า สามตัวบนครับสองตัวบนหก เก้าครับสองตัวล่างห้า แปดครับสองตัวล่างห้า แปดนี่คือชุดเน้นครับส่วนชุดรองครับ สามตัวบนรองไปที่เจ็ด หนึ่ง สี่ครับรองเจ็ด หนึ่ง สี่ สองตัวบน สองตัวบนรองหนึ่ง สี่ครับสองตัวล่างรองศูนย์ แปดครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับแนวทางเลขตัวเดียวครับเลขวิ่งครับวิ่งบนครับเน้นเลขเก้าวิ่งล่างเน้นเลขแปดครับนำจับคู่อีกชุดหนึ่งคือเก้า แปดชุดหนึ่งครับนี่คือข้อมูลนะครับเลขสรุป เลขเด่นนะครับหวยฮานอยทั้งสามฮานอยในงวดวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งเป็นเลขสูตรที่ได้คำนวณครับในชุดเด่นสองตัวบนล่างมีด้วยกันแปดชุดครับชุดเน้นและชุดรองชุดสองตัวนะครับมีสองตัวบนสองตัวล่างสรุปจับคู่ไว้ มีสี่ชุดครับรวมทั้ง ตัวเลขวิ่งครับวิ่งบนนะครับวิ่งบนนะครับตัววิ่งบน วิ่งบนก็เน้นไปที่นะครับเลขเก้าครับวิ่งล่างเน้นไปที่เลขแปด นำมาจับคู่กันอีกชุดหนึ่งครับจะได้เก้า แปดชุดหนึ่งครับนี่คือ ข้อมูลนะครับในชุดสองตัวบนสองตัวล่างและชุดเน้นสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างชุดรอง สองตัวบนชุดรองสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับรวมทั้งเลขวิ่งจับคู่กันเก้า แปดชุดหนึ่งครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยนะครับซึ่งเป็นเลขเด่นจากสูตรคำนวณในงวดประจำวันที่ ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณครับจะเดินตามสูตรไม่ต้องลุ้นกันในงวดประจำวันที่ ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่ เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ